เด็ก 18 คนเสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ในโรงเรียน ประตูหอพักถูกล็อก ทำให้พวกเขาหลบหนีไม่ได้ ตอนนี้ครอบครัวของพวกเขาถูกปิดปาก และต้องลงนามในข้อตกลงเรื่องเงินชดเชย ตำรวจอาวุธครบมือ นกพิราบถูกขัง หน่วยสุนัขตำรวจ K9 นั่นคือฉากก่อนงานเลี้ยงฉลองครบรอบของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ซึ่งปีนี้เป็นการครบรอบ 100 ปี โดยเริ่มต้นก้าวสำคัญด้วยพิธีการฟุ่มเฟือยจากเงินของผู้เสียภาษี มันยากที่จะเชื่อเรื่องที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนทรมานนักโทษทางความคิด ข้อมูลจากระบบเรือนจำของจีนถูกเปิดเผยน้อยมาก เราได้พูดคุยกับชายชาวจีนคนหนึ่ง ซึ่งเล่าประสบการณ์ของเขาที่ถูกกักขังอย่างผิดกฎหมายในเรือนจำจีน ยินดีต้อนรับสู่รายการจับตามองจีนดิฉันทิฟฟานี่ไมเออร์ เด็ก 18 คนเสียชีวิตอย่างน่าสลดใจในกองเพลิงกลางดึกที่ประเทศจีน พวกเขาถูกขังอยู่ในหอพักจึงหนีออกมาไม่ได้ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกำลังบล็อกข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติเหตุเพื่อไม่ให้แพร่กระจายไปบนโลกออนไลน์ นักเรียนอย่างน้อย 18 คนเสียชีวิตและบาดเจ็บอีก 16 คน จากเหตุไฟไหม้ภายในโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ทางภาคกลางของจีน ไฟลุกไหม้ภายในศูนย์ฝึกเจิ้นซิง International Fight Club ซึ่งอยู่ในเมืองชางชิวมณฑลเหอหนาน เมื่อคืนวันที่ 25 มิถุนายน ซินหัวเน็ตสื่อของจีนรายงานว่า 30 คนถูกช่วยชีวิตออกมาได้ เหยื่อมีอายุระหว่าง 7-16 ปี มีรายงานว่าประตูหอพักของพวกเขาถูกล็อกในตอนกลางคืนเมื่อเกิดเพลิงไหม้
2点多失火了。
เกิดไฟไหม้เวลาประมาณตีสอง ตำรวจถูกเรียกประมาณตีสาม ไม่มีผู้ใหญ่แม้แต่คนเดียว ทำไมพวกเขาถึงล็อกประตู มันไม่ใช่การฆาตกรรมหรือ
孩子说我。
ลูกชายบอกผมว่าเด็กๆมักรู้สึกหิวเนื่องจากทำกิจกรรมที่เคลื่อนไหวร่างกายมาก โรงเรียนกลัวว่าเด็กจะออกไปซื้ออาหารตอนกลางคืน ดังนั้นพวกเขาจึงล็อกประตู
แม้ว่าโรงเรียนสอนศิลปะการป้องกันตัวจะจดทะเบียนกับรัฐแล้วก็ตาม แต่ตามรายงานอาคารดังกล่าวไม่เป็นไปตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัยสำหรับสถานที่ฝึกสอน ตามข้อมูลที่แผนกดับเพลิงท้องถิ่นระบุ คุณพ่อคนหนึ่งแสดงความโล่งใจที่ลูกชายรอดชีวิต แต่ได้อธิบายว่าเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในข้อความถึงรอยเตอร์เขาเขียนว่าข้อมูลทั้งหมดถูกบล็อก หลังเหตุการณ์ดังกล่าวปักกิ่งสั่งปลดเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำท้องที่ และนายกเทศมนตรีออกจากตำแหน่ง ผู้ต้องสงสัย 3 คนถูกควบคุมตัว รวมทั้งผู้ก่อตั้งโรงเรียนด้วยพ่อแม่ซึ่งโศกเศร้าถูกขวางไม่ให้เห็นศพของลูกๆจนกระทั่งวันรุ่งขึ้นหลังเกิดการประท้วง เจ้าหน้าที่ได้แยกผู้ปกครองออกจากกัน ซึ่งเป็นความพยายามที่จะขัดขวางไม่ให้ข้อมูลแพร่กระจาย
家里面人出事了。
พวกเขาแยกครอบครัวที่สูญเสียลูกออกไป แต่ละครอบครัวจะพักอยู่คนละโรงแรม ตอนนี้บางส่วนอยู่ในโรงพยาบาล บางส่วนอยู่ในโรงแรม พวกเราไม่ทราบรายละเอียด
ขณะนี้เจ้าหน้าที่บังคับให้พวกเขาลงนามในข้อตกลงเรื่องเงินชดเชย ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเหตุเพลิงไหม้นี้ถูกลบออกจากสื่อสังคมออนไลน์ ในขณะที่หลายครอบครัวต้องเผชิญกับผลจากเหตุไฟไหม้ แต่สื่อจีนดูเหมือนจะเงียบผิดปกติ พวกเขาไม่ทำข่าวเรื่องอุบัติเหตุ และบล็อกคอมเมนต์บนโลกออนไลน์ทั้งหมดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันอาจมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับงานฉลองที่ปักกิ่ง ข่าวเพลิงไหม้เกิดขึ้นในขณะที่กำลังมีการเตรียมฉลองครบรอบ 100 ปีของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ในวันที่ 1 กรกฎาคม เจ้าหน้าที่ได้วางแผนจัดแสดงและจัดการเฉลิมฉลองเป็นวงกว้างในงานดังกล่าว ในทำนองเดียวกัน สื่อของรัฐจีนได้รับคำสั่งให้ทำข่าวเฉพาะเรื่องที่แสดงถึงความสำเร็จของพรรคและส่งเสริมชื่อเสียงของพรรค สื่อจีนไม่ได้รายงานเหตุการณ์เกี่ยวกับนักเรียน 18 คนที่เสียชีวิต ในวันถัดมาสื่อรายงานว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นรวมทั้งนายกเทศมนตรี และเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ที่ดูแลเทศมณฑลนั้น ถูกปลดลงจากตำแหน่ง และถูกสอบสวนทางอาญา ยิ่งไปกว่านั้น ผู้ปกครองของนักเรียนที่รอดชีวิตบอกกับรอยเตอร์ว่า พวกเขาไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับชีวิตของลูกๆที่โรงเรียน นั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ไปเยี่ยม และข้อมูลที่ออกมาข้างนอกก็ถูกบล็อก คอมเมนต์เรื่องเหตุไฟไหม้บนสื่อสังคมออนไลน์ของจีนเริ่มหายไปในไม่ช้า ไม่ถูกลบก็ถูกบล็อก แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องไม่ได้อยู่ในรายการยอดนิยมเช่นกัน แต่อยู่ในหน้าล่างๆ ในขณะที่ข่าวนี้ถูกปกปิด สื่อจีนให้ความสนใจต่ออีกเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งครั้งนี้เกิดขึ้นที่สหรัฐ ข่าวอาคารสูงในรัฐฟลอริดาถล่มพุ่งขึ้นเป็นอันดับต้นๆของรายการยอดนิยม กลายเป็นหนึ่งในหัวข้อที่เป็นกระแสบนสื่อสังคมออนไลน์อย่างรวดเร็ว ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์คนหนึ่งคอมเมนต์ถึงการถูกตัดขาดว่า คนจีนฉลองเมื่อคนอเมริกันเสียชีวิต แต่เมื่อคนจีนเสียชีวิต พวกเขากลับไม่รู้ข่าวอะไรเลย นกพิราบถูกขัง ถนนถูกปิด ตำรวจอาวุธครบมือ หน่วยสุนัขตำรวจK9และคนท้องถิ่นออกลาดตระเวน นั่นคือฉากที่ปักกิ่ง ในเมืองมีการฉลองครบรอบ 100 ปีของพรรคคอมมิวนิสต์ ในวันที่ 1 กรกฎาคม มีวิดีโอแสดงให้เห็นรถบัสที่มีทหารอยู่เต็มรถกว่า 220 คัน ขับเข้าไปในสนามกีฬาแห่งชาติปักกิ่ง สถานที่จัดงานเฉลิมฉลอง หรือที่เรียกกันว่าสนามกีฬารังนก ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าทหารสวมชุดพรางและถือปืน ตอนนี้สนามกีฬารังนกสว่างไสวจากข้างในออกมา ชาวบ้านคาดเดาว่าทหารเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยระหว่างงานเลี้ยงวันเกิดของพรรคคอมมิวนิสต์จีนหรือ CCP พิธีซ้อมจุดดอกไม้ไฟทำให้ท้องฟ้าสว่างไสวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ตามรายงานของ Radio Free Asia การซ้อมนี้ใช้เงินของผู้เสียภาษีชาวจีนเกือบ 350 ล้านบาท แม้ฉากจะสว่างไสวระยิบระยับ แต่บรรยากาศในปักกิ่งเริ่มตึงเครียดมากขึ้น กองทหารที่มักจะทำหน้าที่รักษาความมั่นคง หรือลาดตระเวนหาคนทำผิดกฎหมายได้มารวมตัวกันอยู่แถวๆใจกลางเมือง โดยให้ความสนใจในระยะหลายกิโลเมตรจากจัตุรัสเทียนอันเหมินของปักกิ่ง ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางเมือง นอกจากกองทหารเหล่านั้นแล้วยังมีทหารติดอาวุธ ตำรวจในเครื่องแบบ ตำรวจนอกเครื่องแบบ หน่วยสุนัขK9และแม้แต่ป้าจากชุมชนที่อยู่อาศัยโดยรอบ หญิงสูงอายุเหล่านี้ซึ่งมักถูกเรียกว่าป้าในวัฒนธรรมเอเชีย สวมปลอกแขนสีแดง พวกเธอได้รับมอบหมายให้จับตาดูชาวบ้านที่เข้าออกในชุมชน ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปกป้องศูนย์กลางพรรค กฎระเบียบในเมืองก็เข้มงวดขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อการส่งจดหมายด้วย กระทรวงความมั่นคงสาธารณะและกระทรวงความมั่นคงแห่งรัฐของจีนได้ลงนามเรื่องข้อบังคับกับ China Post ที่ให้บริการไปรษณีย์ในประเทศ โดยกำหนดให้เอ็กซเรย์พัสดุทั้งหมดที่จะส่งไปปักกิ่ง หลังจากคัดกรองเสร็จ แต่ละกล่องจะติดสติกเกอร์ว่าผ่านการสแกนแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น พัสดุเหล่านี้จะต้องผ่านการสแกนครั้งที่ 2 ก่อนจะจัดส่ง ถ้าสแกนไม่ผ่านก็จะไม่ถูกจัดส่งออกไป ไม่ใช่มนุษย์เท่านั้นที่ได้รับผลกระทบจากการเตรียมงานฉลอง สัตว์บางชนิดก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน มีคำสั่งห้ามใหม่สำหรับนกพิราบที่เลี้ยงในบ้าน ในเขตหนึ่งของปักกิ่งมีการห้ามไม่ให้เจ้าของนกพิราบปล่อยนกออกมาบินข้างนอกเป็นเวลา 2 สัปดาห์ติดต่อกัน ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนถึง 1 กรกฎาคม ในอีก 8 เขต นกพิราบออกมาบินได้หลังบ่าย 3 โมงเท่านั้น ลูกโป่งก็ห้ามใช้เช่นกัน มีข้อยกเว้นเฉพาะนกและลูกโป่งที่ใช้ในพิธี ยิ่งไปกว่านั้น ถนนในบริเวณใกล้เคียงถูกปิดก่อนวันครบรอบ สำนักงานตำรวจกรุงปักกิ่งได้ประกาศปิดถนนบริเวณใกล้เคียงกับสถานที่จัดงานเป็นเวลา 3 วัน สถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงทั้งหมดก็ปิดชั่วคราวเช่นกัน ศาสตราจารย์ที่เกษียณอายุแล้วจากสถาบันกลางของ CCP ซึ่งหลบหนีออกจากจีนเมื่อหลายปีก่อน ได้คอมเมนต์ถึงข่าวดังกล่าวลงบนทวิตเตอร์ โดยโพสต์ว่า CCP กำลังฉลองครบรอบ 100 ปี แต่มันทำให้ดูเหมือนว่ามีภัยพิบัติใกล้เข้ามา มีอีกโพสต์ถามว่า ทำไม CCP ถึงต้องการศัตรูจากภายนอกจำนวนมากนะหรือ เพราะถ้าศัตรูจากภายนอกเหล่านี้หมดไป ประชาชนจะพบว่าจริงๆแล้ว CCP นั่นแหละคือศัตรูของประชาชน มันยากที่จะเชื่อเรื่องที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนทรมานนักโทษทางความคิด ด้วยรายงานที่มีไม่มากเกี่ยวกับระบบเรือนจำของจีน จึงทำให้มีข้อมูลเปิดเผยต่อสาธารณะน้อยมาก เราได้พูดคุยกับชายชาวจีนคนหนึ่งซึ่งเล่าประสบการณ์ของเขาที่ถูกกักขังอย่างผิดกฎหมายในเรือนจำจีน
26 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านการทรมานสากล ปีนี้ชายคนหนึ่งจากประเทศจีนได้เปิดเผยประสบการณ์ที่เขาถูกทรมานที่นั่น
ตอนแรกพวกเขาให้ผมอาบน้ำเย็น โดยก่อนหน้านั้นพวกเขาเปิดหน้าต่างและประตูไว้ แล้วถังน้ำไปแช่แข็งอุณหภูมิ-30 องศาเซลเซียส
มันหนาวจัดมาก เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2551 ในขณะที่ชาวจีนเฉลิมฉลองวันส่งท้ายปีเก่า หวังหงติดคุกวันแรก เขาถูกตัดสินจำคุก 4 ปี เพราะไม่ยอมละทิ้งศรัทธาในวิชาฝึกบำเพ็ญจิตใจที่เรียกว่าฝ่าหลุนต้าฝ่า ฝ่าหลุนต้าฝ่าหรือที่รู้จักว่าฝ่าหลุนกงเป็นวิชาฝึกบำเพ็ญจิตใจซึ่งเผยแพร่ครั้งแรกเมื่อปี 2535 ซึ่งได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในประเทศจีนผ่านการบอกปากต่อปากแต่ในปี 2542 เจียงเจ๋อหมินหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์จีนในขณะนั้นได้กระทำการที่คาดไม่ถึงด้วยกลัวว่าจะมีผู้ฝึกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและผู้คนจะมีความคิดเป็นอิสระและมีศีลธรรม เขาจึงเริ่มแคมเปญประทุษร้ายฝ่าหลุนต้าฝ่าเป็นวงกว้าง เพราะค่านิยมเหล่านี้ไปขัดกับอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ของจีน ผู้ที่ถูกขังในจีนมักถูกทรมานด้วยวิธีต่างๆนานา ซึ่งหวังก็ไม่มีข้อยกเว้น แต่มีวิธีการหนึ่งที่ติดอยู่ในความทรงจำของเขา นั่นคือม้านั่งขอบคม
我现在做了一个小板凳。
ผมทำม้านั่งขนาดเล็ก เลียนแบบขนาดและรูปร่างของม้านั่งขอบคมนั้น พวกเขาจะให้คุณนั่งบนขอบ และมันเจ็บมากจริงๆ คุณทนได้ไม่นาน
ม้านั่งขอบคมมันแคบ และนั่งได้ไม่มั่นคง เมื่อหวังตกม้านั่ง ตำรวจจะเตะเขาที่ด้านหลังตรงบริเวณหัวใจ
腿高高抬。
เมื่อคุณขาลอยและล้มคว่ำลงไป ผมรู้สึกเค็มในลำคอ เหมือนกับตอนไอเป็นเลือด ร่างกาย กระดูก และอวัยวะทั้งหมดเจ็บปวดมาก
เมื่อหวังไม่ยอมนั่ง เขาถูกไม้ตีที่ท้ายทอยและหมดสติ ทันทีที่เขาฟื้นสติเล็กน้อย ผู้คุมก็จะทรมานซ้ำ ขั้นแรก เทน้ำเย็นลงบนตัวเขา และให้นั่งบนม้านั่งขอบคม แล้วก็ทุบตี เขาพบว่าเขาไม่ใช่ผู้ฝึกฝ่าหลุนกงเพียงคนเดียวที่ถูกทรมานแบบนี้
而且他们还拿。
พวกเขาเอาหัวคุณโขกกับกำแพง และบอกว่าเลือดบนกำแพงทั้งหมดมาจากผู้ฝึกฝ่าหลุนกง ถ้าแกตายเราก็แค่เซ็นเอกสาร และบอกว่าแกตายตามธรรมชาติ
หวังบอกว่าเขาถูกสั่งห้ามไม่ให้นอนด้วย และต้องเผชิญกับการทรมานซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เขาละทิ้งศรัทธา ภายในเวลาเพียง2 วัน หวังก็ล้มป่วยจากการถูกทรมาน เขาอธิบายว่าณจุดนั้นเขานอนไม่หลับเพราะความเจ็บปวด และต้องใช้เวลา 40 นาทีขดตัวอยู่บนเตียง หวังถูกคุมตัวอยู่บนเตียงเป็นเวลาครึ่งปี ก่อนที่จะหายเป็นปกติ ผู้คุมก็บังคับใช้แรงงานเขา การทรมานทิ้งรอยแผลเป็นที่คอและร่างกายส่วนล่างของเขา รายงานของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐปี 2563 ระบุว่ากฎหมายจีนห้ามทารุณกรรมทางร่างกายและปฏิบัติต่อผู้ต้องขังอย่างไม่เหมาะสม แต่มีรายงานจำนวนมากระบุว่าผู้คนถูกทรมานในระหว่างถูกขังที่จีน
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe NTD Thai นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ